เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรกันบ้างนะครับในคลิปนี้ ตามที่คณะรัฐมนตรีนะครับเขามีการ ให้ลงทะเบียนเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับเงินเยียวยารายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ให้สิทธิเกษตรกรในการลงทะเบียนนะครับ แต่ล่าสุดนะครับกระทรวงการคลังเขานัดที่จะ สรุปแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ โดยเขาจะใช้เกณฑ์อ้างอิงตามทะเบียนบ้านแล้วก็จ่ายเป็นรายครัวเรือนนะครับโดยนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เปิดเผยหลังหารือกับนายอุตตมะสวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เรื่องเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรว่าขณะนี้ยังสรุปตัวเลขที่จะจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรว่าจะช่วยเหลือที่ ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือ สามหมื่น บาทเพราะต้องดูรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะครับซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยได้สั่งนัดประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสาม ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลกระทรวงอุตสาหกรรมและการยางแห่งประเทศไทย ทั้งนี้ในเบื้องต้นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและอยู่ในระบบฐานข้อมูลภาครัฐแล้วเนี่ย แปดจุดห้า ถึง เก้า ล้านครัวเรือน ซึ่งธกส.จะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาตรวจสอบดูเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนกันเนื่องจากการจ่ายเงินเกษตรกรเนี่ยจะจ่ายให้เป็นรายครัวเรือนไม่ใช่รายบุคคลเหมือนกับการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ โดยธกส.ใช้วิธีนี้เนื่องจากมองว่าถ้าจ่ายเงินรายบุคคลจะซ้ำซ้อนกับมาตรการอื่นๆเพราะรัฐบาลมีการช่วยเหลือเกษตรกรเป็นรายพืช นอกจากนี้เนี่ยการที่โควิด สิบเก้า ระบาดก็ทำให้แต่ละครอบครัวเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้เนี่ยเขาจะนัดสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะช่วยครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ